สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะ เริ่มต้นในแมตช์ที่ 3 นะครับ ระหว่างไทยกับโครเอเชีย ในรายการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ที่ประเทศโปแลนด์ เซตแรกนะครับ สาวไทยส่งผู้เล่นตัวหลักลงไปหมดเลย แล้วทุกคนก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เราได้เห็นบอลสูตรสวยๆหลายลูกมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทับ X หน้าทับ X หลัง บอลโยกซ้ายโยกขวา เห็นหมดเลยครับ มันมาก บอลสั้นก็มา 3 เมตรก็มา มาหมดครับ เซตแรกเราสามารถเอาชนะโครเอเชียไปได้ 25-18 ชนะใสๆนะครับผม เซตที่ 2 สาวไทยเล่นด้วยใจที่ไม่เครียด และสนุกไปกับเกมนะครับ เราได้เห็นจังหวะบล็อกสวยๆของไทยหลายครั้งมาก ทุกคนยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนะครับ เป็นเกมที่ดูแล้วสนุกไทยเหนือชั้นมากๆ เซตที่ 2 ชนะไป 25-13 นะครับ ในขณะที่เซตที่ 3 สาวไทยยังคงผลงานยอดเยี่ยมเช่นเดิมนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ และก็ชนะโครเอเชียไป 3-0 เซตนะครับ เฮ้ย วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากๆ ชาวไทยทุกคนคงปลาบปลื้มปลื้มปริ่มไปกับชัยชนะของสาวไทยนะครับ ส่วนใครทำคะแนนได้เท่าไหร่ไปดูกันครับสำหรับแอดมินให้สกอร์เท่ากันหมดเลย เพราะว่าร่วมด้วยช่วยกันสามัคคีมีพลังแบบนี้นี่เอง นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับ มาเม้นแสดงความยินดีกันครับทุกคน โอเค คลิปหน้ามีต่อนะครับ ยังไงก็กดติดตามไว้ มีข่าวอีกก็เล่าอีก ไว้เจอกันครับ สวัสดี